สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง YouTube ท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับ มื้อนี้เราก็มาเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าล่ะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วเราก็มาพ้อแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นก็ยังเป็นเต่าอยู่เด้อครับสับมาเลยยาย เสียมเราก็ไปฝนมาใหม่แล้วล่ะครับ
โอ้ย แม่มึงเอ้ย สับใจมองเลยคันยัง อันนี้อยู่
ก็ใหญ่แหน่อยู่แล้วครับ นี่ครับหน่องามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามๆเลยครับหน่อนี้
บ่ขาดจักเที่ย
นี่ครับหน่องามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหน่อนางดินครับหน่อนี้ งามอยู่ครับ
บ่ทันขาด
พอก่อน
ไป
นี่ครับหน่องามๆเลยครับ
ของมันสิตำ
นี่ครับพี่น้องครับอีกหน่อหนึ่งครับหน่อนางดินหน่องามๆเลยครับ งามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเข้ามาอีกกอหนึ่งครับหนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่ออยู่ข้างในพู้นครับ มันหมานครับมื้อนี้ นี่ครับหน่อแรกครับ
โอ้ย ไปสับเอาฮอดกอไผ่ สับบ่ถืกบ่ นี่คือบ่ขาด นั่น
เดี๋ยวปลายมันซ้ำ
<laughs> นี่ละบัดสิได้มันเห็นบ่
นี่ครับ มาที่สองครับ ว้ายเดี๋ยวปลายมันอีกแหละ <laughs> นี่อีกหน่อหนึ่งครับ โอ้อยู่ทางในก็มีส่วนหุ่นใหญ่แต่มันก็สิสับบ่ได้ดอก หลายแฮงครับกอนี่ นี่ครับงามๆเลยครับ นี่อีกครับ งามคือกันครับ พี่น้องครับพอแต่เข้ามาทางในเบิ่งครับ นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยครับปัน บางหันเราบ่ทันได้เข้ามาทางในเนาะครับพอแต่เข้ามาเว้ย หน่อบักใหญ่ครับ ไปครับเบิ่งใกล้ๆนำกันครับ เอาหน่อนี้ก่อนเลยยาย
คือมาสิสับไหนน้อวะ
นี่ครับ นี่ครับหน่อแรกครับหน่องามๆเลยครับ งามๆเลยครับ ครับพี่น้องครับหน่อที่สองครับ หน่อใหญ่ๆอวบๆเลยครับนี่
จักสิว่าจักสิอาบบ่บาน บัดได้ บ่ฮู้เอาโลด คนสับนี่ก็บ่แม่นเด้
จากหน่อบักใหญ่คือได้เหลือส่ำนี้หึ
เอามันแก่นเนาะ
นี่ครับ งามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ หน่องามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาพ้ออีกแล้วครับ
เออ โอ้ย
นี่หน่อหนึ่ง แล้วก็พุ้นหน่อหนึ่งครับ
โอ้ย
มีแต่หน่องามๆ เลยครับ มาครับ มาเบิ่งใกล้ๆ นำกันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามๆ เลยครับ มื้อนี้หน่อไม้มีแต่หน่องามๆ เลยครับ ขาดยัง พี่น้องครับ หน่ออวบๆ เลยครับ พุ้นครับ ยอดหนึ่งอยู่ทางในพุ้นเนาะครับ ให้ยายมันสับออกมาครับ เข้าไปถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งบ่ได้เด้อครับ
ห่วย ก็ล้มไปกินซะแล้ว ยกออกก่อน
ใส่ยาย หน่ออวบๆ เลยครับ
โอ้ย
งามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อใหญ่อวบๆ เลยครับ หน่อนี้ นี่ครับ อวบๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หน่อนางดินอีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามๆ เลยครับ นี่ครับ งามๆ เลยครับ
รับก็คืนนะแต่ก็ไผแล้ว นั่น หักออกมาเบิดกันนะ ได้ส่ำใดก็เอาแม่มัน
ก็ได้หลายอยู่ครับ ครับ หน่อหนึ่ง ตัวนี้หน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อครับ เลย งามอยู่ครับ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้มาทางนี้ก็เริ่มหายากแหน่แล้วเนาะครับ
บ่ค่อยออก
บ่คือทางพุ้นเนาะ โอ้ย
มันด่าไม้ซะตัว
เหลือหน่อส่ำนี้ครับ <laughs> ครับพี่น้องครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามๆ เลยครับนี่ แล้วก็มีหน่อทางล่างอีกหน่อหนึ่งครับ
ใส่
นี่เด้ นี่
กูบ่เห็น จับบ่
หน่องามอยู่ครับ ครับ เฮาก็หาไปรถแล้วเนาะครับ ว่าแม่นสิบ่หมานก็หมานแหน่อยู่เด้อครับมื้อนี้ ขี่เข้ามาฮอดป่าเห็นแต่รถเขาจอดไว้ล่ะครับ คนก็ย่างหาแซวครับมื้อนี้ นี่ครับ เฮาก็เดินทางออกมาฮอดรถแล้วครับ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ นี่ ว่าแม่นสิบ่หมานก็หมานแหน่อยู่เด้อครับ ผมก็ฝากติดตามช่องยูทูบท้าวค่อล่อ ศิลาลาด กับเพจเฟซบุ๊กท้าวค่อล่อ ศิลาลาดนำเด้อครับ คลิปนี้ผมก็ลากันไปก่อนเด้อครับ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ